ปราเรื่อง
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องปองป่าและกับ
ท้าวกาลเกต
เอฟ ซี สาวน้อยที่เคารพรักสุขุมสกลครับพี่น้อง
นาง นาง
วันนี้มาพบกับช่องลุงตู่สกลคนมะขมิ้นครับ
แมน อ่า
อยู่วัดบ้านเพง
กาลเกตนางลิ้นกาลเกตลิ้น
ชัยประสิทธิ์
กาลเกตนี่เป็นผู้ยิ่ง เอาลิ้นทอง
บรรยากาศงามๆเพื่อเก่าแล้วพี่น้องมื้อนี้ครับ วันที่หนึ่งมกราคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะพี่น้องเด้อเรียก
เมื่อยายสาคร อ่าเท่า เท่ากาลเกตนี่
หวยตัวใดกัน
อ่า
คอมเมนต์เข้ามาบอกนะครับมันหวยออกหวยออกครับพี่น้อง มื้อนี้มาเพราะว่าพระไอ้ปะคอใหญ่มาเฮ็ดบุญมาเลยครับพี่น้อง
ส่วนของนิทาน
พระไอ้ปะคอใหญ่มาเฮ็ดบุญครับ บุญวันเกิดวันนี้ ไม่ใช่บุญวันเกิดพี่ปลาช่อนนะครับ วันนี้ครับ เป็นวันเกิดไอ้ ผู้ที่อยู่ต่างประเทศครับมันครับ พี่พลอยพี่พลอยสวยครับมันครับ นะครับ มีหลายอย่างเลยพี่ปลาช่อน
มีพระสงฆ์สี่
กำลังถ่ายคลิปกำลังถ่ายคลิปให้
วัดเฮา
Happy Birthday to you นะคุณนายพลอยขอให้มีความสุขสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยโชคดีเอ่อร่ำรวยตลอดปีโชคดีตลอดไปนะพี่เด้อ ครับผมครับผม ครับ เพิ่งตื่นตรงมาตีห้าบอกทางนู้นนะ
ใช่
โอ้ยทางนี้
อยู่นี่อยู่นี่ห้าโมงกว่า
เที่ยง อืม
เกินกัน
เฮาเฮาไวกว่าหาชั่วโมงหกชั่วโมง
โอ้แมงวันลายเลย <laughs> วันนี้เพิ่นเปลี่ยนบรรยากาศใหม่ครับหลวงพ่อเพิ่นว่า
เออ ก็แล้วแต่แล้วแต่
ปกติแล้วสิฉันอยู่ศาลาพุ่นมื้อนี้มาฉันอยู่ไสครับหลวงพ่อครับขออนุญาต
เออนี่เอิ้นว่าหอห้อง
หอห้องบ่ครับ
มีมีตำนานมีตำนานในนิทานอีสานเรื่องท้าวกาลเกต
อืมมาฟังตำนานพี่น้อง
ท้าวกาลเกต นั่ง นั่งอย่างนั้นลืมชื่อ ดอก ก็เลยก็เลยเฮ็ดมาเป็นย้อนย้อนยุคย้อนอดีตไปส่วนหนึ่ง
โอ้ สันก้อยตัวมันครับ
เอาอันนั้นลงนี่ก็ได้มาหาเอาลงก่อนก็ได้เอา
ก้อยแจ่วฮ้อนมาเลยครับ
เออเอา
Happy birthday นะ
โอ้มีหลายอย่างมาเลยครับ
หาเงินหาทองกลับมา
ตำนานเป็นจังไดครับตำนานมันแพงนี่ขออนุญาตเลย
อะไรอิหยังก่อน
พ่อพ่อจะน้อยนะครับอันที่ว่าบ้านแพงบ้านแพงนี่คือจังไดครับ
โอ้ มีความเป็นมามีต้นแพงหลาย แล้วก็มีเหตุการณ์ที่ เอ่อเมื่อก่อนอยู่บ้านบ้านสวนยา บ้านหาดสวนยา แต่ว่าก็ด้วยด้วยความสะดวกทั้งนี้มันมีบึงมีหยังก็เลยอพยพมา
โอ
มาอยู่นี่แล้วมีต้นแพงก็เลยใส่ซื้อ
้
เอ่อใส่ซื้อตามตำนานบ้านว่าบ้านแพง
โอ
ก็เลย้ เลยเป็นบ้านแพงมีเป็นเป็นหัวเมืองเป็นมีความเจริญทางวัฒนธรรมทางอารยธรรมมา อ่าสองร้อยกว่าปี นี่แหละความเป็นมากกระโดดกว่านั้น
โอ
แต่ว่าก็
้
จากการบอกเล่าต่อกันมากก็เฮ็ดให้รู้ว่า ชุมชนบ้านแพงเป็นชุมชนที่มีความเจริญทาง อารยธรรมมาพอสมควร
ครับผม <coughs>
เห็นได้จากการ เอาที่ดินขึ้นไปถมบ้านถมเมืองแล้วก็ถมบ้านถมเฮียน ถมที่ก็มีอัน มีหมอไห มีเครื่องสังคโลกมีอย่างต่างๆที่เป็นของคน
อืม
เอ่อสมัยเก่าสมัยก่อนเป็นของที่มีค่า
ครับผม
นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งก็เลยให้คิดว่าบ้านแพงมีส่วนหนึ่งที่ เอ่อที่เป็นส่วนหนึ่งที่ เป็นความเป็นมาที่ดี มาปากคอมาทั้งทีเด้อบาด
อันหลวงพ่ออันมาพัฒนาอยู่วัดจักปีครับประมาณนะครับ
เอ่อสามสิบกว่าปี
อ๋อ แต่ก่อนมองๆที่ว่านั่งอยู่นี่เป็นน้ำบ่ครับหรือว่ามันเป็น
เป็นสาเป็นสาเป็นสาชาวบ้านได้ใช้ แล้วหลังจากนั้นก็ก็ขอเพิ่นถมเอาดินมาถมเพื่อ
อืม
เพื่อให้สถานที่แห่งนี้เป็นที่ที่ เอ่อใช้ประโยชน์ได้ โดย ยินดีที่ที่ให้ทุกท่านมาใช้ประโยชน์จากการทำบุญทำทานจากงานบุญงานบอนงานอย่างต่างๆงานสำคัญก็ส่วนหนึ่งก็จัดอยู่นี่ล่ะ
ครับผม
จัดอยู่นี่
เอามาเลยครับ
เอา
เอาหลวงพ่อพระท่าน
พี่พลอย
สวัสดีพี่ปลาช่อนสวัสดีป้าหน่อย
กล่าวคำถวายทานก่อนเนาะ
อืม
โยม
มาเข้ามาเข้ามาเข้ามา
เอาส่งแผ่ส่งบุญส่งใจ มาทางนี้เด้อเอาอันประคอยกยกกัน
โอ้แมงวันคือหลายเลยแมงวัน
เอายกมาขึ้นมา
อืม
ยกอันนี้สิครับ
อ่า มายกก็ว่างตรงนั้นเออว่างนั่นแหละ
มา
ธรรมยังพุทธ
เอาบุญนำกันครับพี่น้อง
ปุพพาคณมะกรังกโรมาเส นะโมพร้อมกันสามจบ นะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ให้ว่าตามอิมานิ
อิมานิ
มะยังพันเต
มะยังภันเต
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สะปริวารานิ
ปริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโนชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนภันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
มานิ
อิมานิ
ภัตตานิ
ภัตตานิ
กัปปิยะพันธานิ
กัปปิยะพันธานิ
สะปริวารานิ
สปริวารานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากันเจวะ
อัมหากันเจวะ
มาตาปิตุ
มาตาปิโต
อาทีนันจา
อาทีนันจา
ยาตกานัง
ยาตกานัง
ทีครตัง
ทีคารตัง
ปิตายะ
ปิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ญ ข้าพเจ้าทั้งหลา
ขอยน้อมถวาย
ย ขอน้อมถวาย
ซึ่งภัตตาหาร
ซึ่งภัตตาหาร
และกัปปิยภัณฑ์
และปิยภัณฑ์
กับทั้งบริวาร
กับทั้งบริวา
ทั้งหลายเหล่านี้
ร ทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
ข้าแด่ท่านผู้เจริญ
ข้าแด่ท่านผู้เจริ
ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ
ญ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ
ภัตตาห ร
ซึ่งภัตตาหาร
และกัปปิยภัณฑ์
และกัปปิยภัณฑ์
กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี
กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโย
เพื่อประโยชน์
ชน์ เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
และญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
และญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
มีมารดาบิดาเป็นต้น
มีมารดาบิดาเป็นต้น
ตลอดกาลนานเทิน
ตลอดกาลนานเทอญสาธ
สา เอาจับประเคนหน่อยมาจับทั้งน้ำกันคุณ
ุ ทำบุญกันได้พี่น้อง
เพื่อนประเคน อาจารย์แห่งประเคนเอาสาธ
อ้าว สา ธุสาธุสาธ
ุ เอาปัจช่องปัจจัยถวายมาถวายอัน
ุ อ่ะอธิษฐานอนุโมทนาบุญนำกันเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ครับที่บุญนำกัน ถือเลขถือหวยเด้อมื้อนี้ครับผู้ใด ได้เบิ่งแล้วเข้ามาเบิ่งเฮ็ดบุญนำกันแล้วก็มันหมานสุขุสุคนครับมื้อนี้ อ้อหลวงพ่อบ่ฝันดีนะบ่ครับมื้อนี้ครับ
เอา
<laughs> โปรดโปรดจะนะโปรดโปรดจะนะเด้อวันที่หนึ่งได้อมื้อนี้ครับ
วันที่หนึ่งตีโอ้ยทั้งว่าฟันแต่หึ ฟันกะที่
<laughs> นิมิตจักหน่อยนี้ครับ
ออกคือดอก
เออ
อัน ล่องเสียงอัน หาสี่ศูนย์กับ
<laughs> ฟังนะพี่น้องฟังนะพี่น้อง
ที่ยังล่ะที่ยังล่ะมหาสัมภาษณ์บอกว่าไหมมหาเตา
อืม
หนึ่งเอ่อ ยังนี่ล่ะ นี่ละประมาณนี่ละเอา
อืม
สาธุเอาหยาดหน้าไม้ท่านเด้อ
อ่ารับบุญรับบุญ
อนุโมทนากับผู้เจ้าของวันเกิด
อืมเอาพี่พลอยฟังฟังพี่พลอย
เนื่องในวันที่เป็นมงคลยิ่ง
ยกมือยกมือเอาเด้อยกมือเอาเด้อ
เนื่องในวันที่เป็นมงคลยิ่งในวันนี้ขอให้คุณพระศรีรัตนตรัย
อืม
และพระคุณของพ่อแม่จงปกปักรักษาปกป้องคุ้มครองตลอดไปมีสุขภาพมีพลานามัยที่เข้มแข็งแข็งแรงมีจิตใจที่มั่นคงนะ พระสงฆ์จะได้ให้พรพร้อมกัน ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังชิปเมวะสมิชฌตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยถามณิโชติละโสยะ สัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมา
เตภวา
วันตรายโย
สุขีติอายุโกภวะภิวา
ธนาสิริสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอ
ธรรมา
วัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลังอายุโทภะละโททีโลวันนโทปฏิภาณ
โท
สุขัสสทาตาเมธ วีสุขังโสอธิคาชติอายุงทัตวาพลังวันนังสุขังจะปฏิภาณโททีคายุยาสวา
โหติยาน
ทยาทุปปัสสติติ
สาธุสาธุสาธุพี่น้องโอ้น้ำกันนะครับเด้อเอานิมนต์นิมนต์มาเลยครับ ได้บุญได้กุศลหลายๆมาเลยพี่ปลาช่อนสุดยอด
เอาเอาทัพพีให้หน่อย
ทัพพีทัพพี โอ้บรรยากาศงามคักพี่น้องอย่าลืมนะพี่น้องหวยนะ หาที่ศูนย์หมดหาที่หนึ่งมืออย่างครับ <laughs> เพื่อมันมานนะครับพี่น้องอืม โอ้ลมพัดเย็นดีครับ รายการรายการบรรยากาศเมื่อนี้การลงทุนก็ถือว่าได้มาเฮ็ดบุญได้กุศลปกติก็ บ่ค่อยได้มานะครับครับว่ามีการมีงานอย่างกับมื่อนี้ก็โอเคครับ ถือว่าขอบคุณพี่ปลาช่อนหลายๆแล้วก็ ขออำนวยอวยพรให้พี่พ่อยเด้อผู้ทำงานอยู่อั่น
อันไปเก็บอันนั้นได้หน่อยไป
เมืองนงเมืองนอกเยอรมันบุตรครับ ให้ อยู่เย็นเป็นสุขสุขภาพแข็งแรงเด้อปลอดภัยจากอันตรายทั้งปวง ให้เฮงๆรวยๆปังๆร่ำรวยตลอดปีโชคดีตลอดไปเด้อมันหมาร่ำรวยเงินทองแล้วก็ให้เฝ้ากลับมาอยู่บ้านเฮา สาธุสาธุ
โล่ง
โอเคเนาะอ่ะพี่ปลาช่อนฝากอะไรหน่อยจะปิดคลิปแล้ว
ครับ ขอบคุณลุงตู่ขอบคุณป้าหน่อยที่มาเป็นหมู่เฮ็ดบุญมื้อนี้
ครับผมขอบคุณที่กัน
แล้วก็มื้อนี้ก็มาเฮ็ดบุญวันวันคล้ายวันเกิดครับ
ครับ
ของพี่พลอย แฟนนี่แหละครับ
ครับ
ครับเพิ่นเฮ็ดงานอยู่เมืองนอกจักสิได้กลับยามใดอีหยังยามใดบุก็กำลังให้กำลังใจกันอยู่ว่า ทางพุ่นมันก็โรคโควิดเนาะ
ครับผม
ก็ขอบคุณพี่น้องทุกคนครับ ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณหลายๆครับ
ครับผมอ่าขอบคุณพี่ปลาช่อนครับ
ที่ให้กำลังใจ ครับ
เจอกันคลิปหน้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เช่นนี้ครับร่ำรวยตลอดปีโชคดีตลอดไปครับ สวัสดีครับ